สวัสดีปีใหม่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาการติดตามข่าวสารรอบรั้วดำเหลือง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กับรายการทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ซึ่งพบกันในครั้งนี้ สัปดาห์แรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต้อนรับศักราชใหม่ในปีลิงคึกคักนะคะ กับการติดตามความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัย กับเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะคะ รวมทั้งในการติดตามข่าวสารนั้นก็สามารถที่จะติดตามได้ทั้งทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รวมทั้งทาง วี ที วี เคเบิลทีวี ของคนเชียงใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์นี้มาเริ่มต้นด้วยข่าวสารความภาคภูมิใจของชาวราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ในโอกาสที่ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบแปด พิงคนครเกม ซึ่งก็ได้มีการจัดแถลงข่าวไปเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมเอื้องคำ อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ ศูนย์เวียงบัว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในฐานะเจ้าภาพดำเนินการจัดการแข่งขัน กีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบแปด พิงคนครเกม กีฬาสานสัมพันธ์นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือทั้ง แปด แห่ง ได้จัดการแถลงข่าวการแข่งขัน และจับฉลากแบ่งสาย โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เป็นผู้แถลงถึงความเป็นมา วัตถุประสงค์และข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการแข่งขัน พร้อมจับฉลากแบ่งสายการแข่งขัน ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหาร จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือทั้ง แปด แห่ง เข้าร่วมการแถลงข่าว และจับฉลากแบ่งสายในครั้งนี้ ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบแปด พิงคนครเกม เป็นการแข่งขันกีฬาที่จัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษาได้มีโอกาสแสดงความสามารถทางด้านกีฬา มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเพื่อสานความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษารักการเล่นกีฬาและการออกกำลังกาย ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้นักกีฬาของแต่ละมหาวิทยาลัยได้พัฒนาทักษะในการเล่นกีฬา และมีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในระดับที่สูงขึ้นโดยการแข่งขันกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี มีคำขวัญประจำการแข่งขันคือ กลมเกลียวสามัคคี เชื่อมไมตรีเป็นหนึ่งเดียว Good Harmony Great Unity และมีมาสคอตประจำการแข่งขัน เป็นสัญลักษณ์จ๊างละอ่อนต่อนแต่น หรือแปลเป็นภาษาไทยกลางว่า ลูกช้าง หรือช้างน้อย ซึ่งมีสองเพื่อนเกลอ ชื่อน้องกลมเกลียวและน้องหนึ่งเดียวนั่นเองค่ะ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีการแข่งขันทั้งสิ้น สิบห้า ชนิดกีฬา ได้แก่กรีฑา แบดมินตัน ลอนเทนนิส เทเบิลเทนนิส เทควันโด มวยสากลสมัครเล่น มวยไทยสมัครเล่น เปตอง บาสเกตบอล ฟุตบอล ฟุตซอล เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลชายหาด และแฮนด์บอล ทั้งนี้สามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหว การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบแปด พิงคนครเกม ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พิงคนครเกม ดอท cmru ดอท เอ ซี ดอท ที เอช รวมทั้งทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ หรือสอบถามรายละเอียดได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า สี่ สาม แปด ค่ะ จากความคืบหน้าของการจัดการแข่งขันกีฬาพิงคนครเกมนะคะ ในช่วงนี้มาติดตามความสนุกสนานของกิจกรรมที่ชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ร่วมกันนะคะ นั่นก็คือในส่วนของกีฬาสานสัมพันธ์ อาจารย์ และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ลูกพระพิฆเนศเกมครั้งที่สิบค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบแปด คณะผู้บริหาร คณาจารย์และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมงานกีฬาสานสัมพันธ์อาจารย์และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ลูกพระพิฆเนศเกมครั้งที่ สิบ ณ สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าภาควิชาร่วมการแข่งขันค่ะ จากข่าวสารด้านกีฬามาติดตามข่าวพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ให้เกียรติเป็นประธานพิธีมอบวุฒิบัตรแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร และอาสาจราจร ในการบริหารจัดการงานจราจร พิธีพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ สุภชัยศรีธิวงศ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ร่วมให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร และอาสาจราจร การจัดพิธีมอบวุฒิบัตรนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในฐานะศูนย์อำนวยการดำเนินการจัดงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ และอาสาจราจร ที่ได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ อำนวยความสะดวกด้านการจราจร แก่บัณฑิตและญาติบัณฑิตจนพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับใช้สังคม พร้อมกันนี้ได้รับเกียรติจากพันตำรวจเอกปิยพันธ์ ภัทรพงศิลป์ ผู้กำกับการกลุ่มงานจราจร ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ในการนำคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาจราจร เข้าร่วมพิธีรับมอบวุฒิบัตรและเข็มที่ระลึก มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ณ ห้องประชุมเอื้องอัยเรศชั้น ห้า อาคารคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์เวียงบัว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นอกจากนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ยังได้ให้เกียรติเป็นประธานมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ เข้าค่ายพัฒนาบุคลากร เพื่อให้มีสมรรถนะด้านการปฏิบัติงาน ณ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา ยี่สิบสี่ บ้านศรีสุกรี จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยอาจารย์ถนัดบุญชัย รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมเป็นเกียรติในการมอบเกียรติบัตรครั้งนี้ ต่อเนื่องที่ข่าวจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์รุตระวัง คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมพิธีทำบุญคณะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และอุทิศส่วนกุศล แด่บุคลากร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ผู้ล่วงลับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ณ บริเวณพิธีศาลาพระพุทธจตุรทิศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์เวียงบัว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ปิดท้ายวันนี้ด้วยการดำเนินการสอบสัมภาษณ์และสอบปฏิบัตินักศึกษาประเภทคัดเลือกรอบโควตาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งประกอบด้วยการสอบปฏิบัติผู้มีความสามารถพิเศษด้านกีฬา สาขาวิชาพละศึกษา ณ อาคารยิมเนเซียม การสอบปฏิบัติผู้มีความสามารถพิเศษด้านศิลปะ สาขาวิชาศิลปศึกษา ณ ศาลาร่มโพ การสอบปฏิบัติผู้มีความสามารถพิเศษด้านดนตรี สาขาวิชาดนตรีศึกษา ดุริยางค์ไทย ณ อาคารเรียนดนตรี การสอบปฏิบัติผู้มีความสามารถพิเศษด้านนาฏศิลป์ สาขาวิชานาฏศิลป์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต ณ อาคารเรียนนาฏศิลป์ โดยมีนักเรียนระดับมัธยมศึกษาภายในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ที่ผ่านการคัดเลือกจากโรงเรียน เข้ารับการสอบสัมภาษณ์ และสอบปฏิบัติ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์เวียงบัว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ และเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ยังได้ดำเนินการสอบคัดเลือกนักศึกษา ประเภทโควตา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาวิชาการจัดการธุรกิจนานาชาติ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารระหว่างประเทศ หลักสูตรนานาชาติ ภาษาอังกฤษธุรกิจระหว่างประเทศ หลักสูตรนานาชาติ ภาษาจีนธุรกิจสำหรับผู้สมัครสาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจ หลักสูตรนานาชาติ เพื่อดำเนินการคัดเลือกนักศึกษา เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วิทยาลัยนานาชาติ ชั้น ห้า อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์เวียงบัว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งภายหลังจากการประกาศรายชื่อ ผู้ที่ผ่านการคัดเลือก จะมีการรายงานตัวนักศึกษาภาคปกติ รอบโควตา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบเก้า ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวรอบรั้วดำเหลืองที่ทางทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ได้นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันพัชริดาเขียวขุนเนิน พร้อมทีมงานงานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดี ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาติดตามรายการทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วี ที วี เคเบิลทีวีของคนเชียงใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ